เคยแจ้งกับท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยคุณตันภาสกรนาทีหรือว่าคุณตันอิชิตัน เดินทางมาที่ช่อง3 Original แล้วก็มอบเงินสด10 ล้านบาท ให้กับครอบครัวข่าวสามนะครับแสดงความประสงค์ต้องการให้ครอบครัวข่าวสามเราเป็นสื่อกลางส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่เชียงราย ซึ่งเราลงพื้นที่สำรวจและตกลงเบื้องต้นนะครับกับการให้ความช่วยเหลือ บ้านที่เสียหายทั้งหลังจะต้องสร้างใหม่เนี่ย11 หลังนะครับ
ค่ะ
รายชื่อถ้ากราฟิกเสร็จก็ขึ้นให้ดูหน้าจอเลยนะครับ11 หลังซึ่ง จะนำเงินไปสร้างบ้านใหม่ทั้งหลังเนี่ยนะครับก็มีบ้านคุณบุญเกิดอยู่ที่แม่ลาว บ้านคุณประเสริฐอยู่ที่แม่ลาว บ้านคุณประดิษฐ์อยู่ที่แม่ลาว
บ้านคุณจันสายอยู่ที่แม่ลาวนะคะบ้านคุณสาครอยู่ที่อำเภอแม่ลาวบ้านคุณเหมยอยู่ที่อำเภอแม่ลาวบ้านคุณลาวันที่อำเภอแม่ลาวมีบ้านคุณจำเริญบ้านคุณคมสันบ้านคุณสมบูรณ์บ้านคุณก๋องนะคะทั้งหมดนี้อยู่ในอำเภอแม่ลาวเช่นกันค่ะ
นะครับก็ รวมทั้งหมดแม่ลาวหมดเลยนะครับอันนี้คือเสียหายทั้งหลัง11หลัง
ใช่ที่ตำบลดงมะดะนะคะ
ขณะที่จะใช้งบประมาณหลังละประมาณ 330,000 บาทนะครับสร้างบ้านแบบน้ำใจไทยรวมงบประมาณในส่วนนี้เนี่ย 3,630,000 บาท
ค่ะ
ส่วนบ้านที่เสียหายบางส่วนที่ต้องซ่อมเบื้องต้นสรุปออกมา200หลังเนี่ยนะครับ การดำเนินการนั้นประสานงานกับท้องถิ่นรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านจะนำวัสดุก่อสร้างมารวมกันให้ที่วัดและก็ที่โรงเรียน ก่อนจะมอบให้กับชาวบ้านเป็นรายบุคคล ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท้องถิ่นจะสำรวจนะครับว่าจุดไหนต้องซ่อมก่อนอย่างไร โดยใช้งบประมาณในการสนับสนุนอุปกรณ์ในการก่อสร้างเนี่ยประมาณ2 ล้านบาทในเบื้องต้นนะครับ ส่วนที่3ก็คือหมู่บ้านชาวเขาเผ่าอาขา26หลัง
ก็ขอสนับสนุนอุปกรณ์ซ่อมแซมบ้านนะคะประมาณการสักประมาณ 200,000 บาทค่ะ
ขณะที่จุดที่4ก็คือวัดสันต้นแหนที่ตำบลดงมะดะอำเภอแม่ลาว
หลังคายอดฟ้าหักนะคะยอดช่อฟ้าหักเพดานภายในอุโบสถเสียหายแล้วก็มีศิลปะของฝาผนังบางส่วนด้วยก็ขอสนับสนุนในส่วนของกระเบื้องเครื่องปั้นดินเผามาเพิ่มเติมด้วยนะคะทั้งหมดก็งบประมาณประมาณสัก 500,000 บาท
อันนี้เดี๋ยวต้องไปคุยกันให้ดีนิดนึงเพราะว่าชาวเผ่าคาอาขาบางคนบอกไม่กล้าสร้างที่มันเป็น โครงสร้างแบบอิฐแบบปูนแล้วเพราะอยากจะได้เป็นไม้ใช่ไหม
ใช่ค่ะผนังบ้านไม่อยากจะใช้เป็นอิฐบล็อกแล้วนะคะชาวเขาเขาบอกว่าขอเป็นไม้ดีกว่าเวลาสั่นไหวอีกจะได้ไม่ได้รับผลกระทบนะคะ
นั่นแหละฮะแต่ทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมที่ถามเข้ามาว่าประชาชนคนไทยทำอะไรหรือไม่นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ กำลังดำเนินการแม้จะเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น
ค่ะ
สำหรับการที่จะเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ยนะครับ นี่แหละกำลังดำเนินการแต่ก็ต้องใช้ขั้นตอนกระบวนการในการตรวจสอบเพื่อความรอบคอบนะครับเพราะเป็นเงินของผู้บริจาคนะฮะ คุณตันอิชิตันนอกจากจะมามอบเงินให้กับเรา10 ล้านผ่านมาที่ครอบครัวข่าวสาม ตัวคุณตันยังไปสร้างบ้านเองอีก3 หลัง ให้กับผู้ประสบภัยนะครับหลังนี้ที่พี่ไปน้องไบรท์จำได้ใช่ไหม
ค่ะ
นี่แหละฮะ คุณตันดำเนินการโดยโพสต์ข้อความระบุนะครับว่า ภารกิจแจกล้านทุกวันแจกปอร์เช่ทุกเดือนเนี่ยสิ้นสุดลงไปแล้ว
แต่ภารกิจสร้างบ้านใหม่ให้ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวให้เสร็จ 30 วันภายใน 30 วันเริ่มต้นขึ้นแล้วลุยลุยลุย
นั่นแหละฮะ ก็คือเอาบริษัทก่อสร้างไปสร้างให้เลยแหละครับแต่ว่า3
ค่ะ
หลังนะฮะอย่าง